มาดูกราฟความสัมพันธ์ที่เป็นรูปไฮเพอร์โบลาชนิดมุมฉาก นะครับว่ามาได้ไงทำไมถึงบอกว่าเป็นไฮเพอร์โบลาชนิดมุมฉากอันนี้ก็คือรูปไฮเพอร์โบลาที่เราพูดไปในเฟรมที่แล้วเห็นไหมครับ คำว่าไฮเพอร์โบลาชนิดมุมฉากคืออะไรก็หมายความว่าไอ้ตัว A ตัว B เนี่ยมีค่าเท่ากันในที่นี้ครูก็จะให้ A กับ B นั้นมีค่าเท่ากันคือแล้วก็เท่ากับตัวแปร r ตัวหนึ่ง นะครับจะเขียนรูปนี้ก็ได้เขียนรูปนี้ก็ได้ นะครับ แต่ก็ไม่นิยมเขียนรูปนี้เราก็จะ r กำลังสองคูณทั้งสองข้างคูณตลอดนะครับก็จะกลายเป็นรูปนี้เห็นไหมครับ ลองมาดูกราฟครับว่ากราฟจะมีลักษณะเป็นไงก็จะเลียนแบบเมื่อกี้นะครับ ก็คือจากศูนย์กลาง HK เห็นไหมครับวัดไปซ้ายขวาบนล่างกี่หน่วยครับ R หน่วยหมดเลยเห็นไหมครับเพราะมันเท่ากันแล้วก็เขียนรูปให้มันสวยงามจะทำยังไงอ่ะนี่มาพิจารณาก่อนว่าถ้าเราจะเป็นถ้าตัวนี้เปลี่ยนเป็นบวกมันจะกลายเป็นวงกลมครับเห็นไหมครับก็เป็นเรื่องของวงกลมแต่ถ้ามันเป็นลบไงครับก็จะเป็นพลิกซ้ายหรือพลิกขวาหรือหงายบนหงายล่างก็ x นำหน้าไงครับก็คือพลิกซ้ายพลิกขวาหลักการจะไม่ง่ายเห็นไหมครับเช่นเดียวกันตรงนี้ก็ทำนองเดียวกันนะครับจากศูนย์กลางก็ไปซ้ายขวาบนล่าง r หน่วยเห็นไหมครับ นะแล้วก็ถ้ามันเป็นบวกนะครับก็จะกลายเป็นวงกลมแต่ถ้ามันเป็นลบนะครับมันจะเป็นไฮเพอร์โบลานะครับ y นำหน้าเห็นไหมครับก็หงายกับความก็คือพลิกบนพลิกล่างก็กลายมาเป็นรูปนี้ โอเคนะครับ มาดูต่อไปนะครับ อันนี้ครูก็สรุปทั้งหมดเลยนะครับนี่คือไฮเพอร์โบลาที่เราพูดไปแล้วเห็นไหมครับ มีทั้งหมดอยู่4รูปแบบนี้อันนี้คือรูปตามแกน x รูปตามแกน y อันนี้ก็ตามแกน x อันนี้ก็ตามแกน y แต่ว่าตรงนี้เป็นไงครับเป็นไฮเพอร์โบลาชนิดมุมฉากเพราะว่าอะไรครับว่าเส้นกำกับไงครับมันตั้งฉากกันทำไมตั้งฉากกันเพราะอะไรครับเพราะว่าวัดจากศูนย์กลางไปซ้ายขวาบนล่างไงครับเท่ากันนะครับ สมการเห็นไหมครับ นะครับนี่คือสมการที่กำกับในแต่ละรูปเลย เอามาดูต่อไปที่ครูลากเส้นตรงนะครับลากเส้นตรงให้ตัดกราฟเห็นไหมครับเราจะเห็นได้ว่าตัดกราฟทั้ง4รูปเลยมันจะตัด2จุดเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปไหนแล้วแต่มันตัด2จุดเสมอเลยนะครับแต่ทีนี้ถ้ามันตัด2จุดไหมครับมันไม่น่าสนใจเลย มาพิจารณาดูไฮเพอร์โบลาชนิดมุมฉากเห็นไหมครับ2รูปนี้ถ้าครูเอามาหมุน45องศาเห็นไหมครับจากรูปนี้มันจะกลายมาเป็นรูปนี้แล้วจากรูปสีเขียวรูปนี้มันจะเป็นรูปนี้เห็นไหมครับว่าทั้งสองรูปนี้เป็นยังไงนะครับอ่ะนะครับ เราก็จะตั้งเป็นสมการขึ้นมานะครับสมการตรงนี้คงจำได้นะครับว่าเป็นสมการอะไรนะครับเรียนมาแล้วนะครับอันนี้เช่นเดียวกันนะครับมีสมการเป็นแบบนี้นะครับก็คือ x ลบ h แล้วก็คูณ y ลบ k k เท่ากับ c เมื่อ c เป็นไงครับเป็นค่าคงที่ที่น้อยกว่า0ก็จะเอียงแบบนี้ ถ้าอันนี้ไหมครับก็ทำนองเดียวกันแต่ว่า c ค่าคงที่นี้ไหมครับก็จะมีค่ามากกว่า0ก็จะเป็นเส้นตรงอาจจะเป็นรูปที่เอียงตามแนวนี้นะครับอย่าลืมนะครับหมายนี้เผอิญว่าใช้ค่าคงที่ใช้ตัวเดียวกันกับที่พูดไปในเฟรมที่แล้ว c ตรงนี้กับตัวเมื่อกี้คนละตัวกันนะครับ มาดู นะครับว่า2รูปนี้มันเกิดอะไรขึ้นมานะครับเราจะเห็นว่าสิ่งที่น่าสนใจของไฮเพอร์โบลาชนิดมุมฉาก แล้วเรานำเอามาเอียงเห็นไหมก็จะกลายเป็นสมการนี้เห็นไหมครับ นะครับเป็น2รูปแบบนี้นะครับเอียงตามแนวเส้นตรง y เท่ากับลบ x กับแนวเส้นตรง y เท่ากับ x นะครับสังเกตดูนะครับ แล้วมันยังเกิดอะไรขึ้นมาครับปรากฏว่าเมื่อลากเส้นตรงให้ขนานแกน y นะครับ ลากเส้นตรงขนานแกน y เพิ่มว่านี้ไม่ได้เขียนแกน x แกน y ไว้นะครับลากเส้นตรงขนานแกน y เห็นไหมครับว่าทั้งสองเส้นไหมครับมันจะตัดกราฟเพียงจุดเดียวเสมอเลย เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าไฮเพอร์โบลาชนิดมุมฉากที่มีสมการเป็นลักษณะแบบนี้ มันสามารถเขียนในรูปฟังก์ชันได้นะครับทั้งสองรูปเป็นฟังก์ชันนะครับแล้วก็สามารถเขียนในรูปนี้ได้ครับเป็นรูปฟังก์ชันแบบนี้หลายคนคงจะเห็นนะครับว่า สมการฟังก์ชันรูปนี้เคยเห็นแล้วแหละนะครับเพราะฉะนั้นต่อวันนี้นะครับทุกคนต้องรู้นะครับว่าฟังก์ชันรูปนี้ก็คือจะมีกราฟเป็นไฮเพอร์โบลาชนิดมุมฉาก นะครับโดยที่ a b c d นั้นเป็นค่าคงที่ใดๆนะครับ มาดู ว่าเราจะมีหลักการเขียนกราฟนะครับไฮเพอร์โบลาที่อยู่ในรูปฟังก์ชันเนี่ยจะเขียนกราฟจะทำยังไงนะครับซึ่งไม่ได้ยากอะไรเลยมีหลักการจำนะครับ ลองดูนะครับก่อนที่จะไปให้มาพิจารณาตัวอย่างตรงนี้ก่อนนะครับจะเห็นได้ว่า fx เท่ากับ 3x บวก1ส่วน x ลบ3เห็นไหมครับเป็นไฮเพอร์โบลาชนิดมุมฉากที่เขียนในรูปฟังก์ชันได้นะครับ ซึ่งในที่นี้เห็นได้ว่าให้ y นะครับตรงนี้มีค่า ตรงกับค่า y นั่นเองนะครับแล้วเราไหมครับก็จัดให้อยู่ในรูปนี้ซะ นะครับเพราะเมื่อกี้บอกแล้วว่าไอ้รูปนี้เขียนรูปนี้ได้เพราะฉะนั้นถ้ารูปนี้ไงครับเขียนในรูปนี้ได้เพราะฉะนั้นเราเขียนรูปนี้เพื่ออะไรครับเพื่อหาว่าจุดศูนย์กลางคืออะไรแล้วค่า c ตรงนี้เป็นค่าคงที่ที่มากกว่า0หรือว่าน้อยกว่า0นั่นเองนะครับ โอเคครับ พอจัดมาแล้วนะครับตรงนี้นะครับซึ่งอาจจะ วุ่นวายนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับก็ใช้หลักในเรื่องของพีชคณิตนะครับคูณแยกขึ้นไปแล้วก็จัดรูปออกมาเป็นกลายเป็นรูปนี้ซึ่งไอ้ตัว10ตัวนี้ไหมครับเป็นค่าที่4นั่นเองซึ่งมากกว่า0ถ้ามากกว่า0ไหมครับมันก็จะเอียงตามแนวเส้นตรง y เท่ากับ x แนวนะครับแนวเส้นตรงนะครับแนวความชันเส้นตรง y เท่ากับ x นะครับ โอเคนะครับเพราะนั้นก็จะเอียงตามแนวนี้นะครับไม่ได้หมายความว่าไอ้เส้นนี้คือเส้นตรง y x ไม่ใช่นะครับแต่เอียงตามแนวเส้นตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นกราฟเป็นไงครับก็จะได้ว่าจุดนี้คือจุด นะครับจุด33แล้วทำไมครับในนี้กราฟเป็นไงครับ เอียงตามแนวนี้ใช่ไหมครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเห็นไหมครับ อันนี้คือวิธีการเขียนกราฟเป็นวิธีการเขียนกราฟโดยอ้างถึงเรื่องของไฮเพอร์โบลาชนิดมุมฉากที่มาจากเรื่องของภาคตัดกรวยนะครับนี่มาดูว่าถ้าเราจะใช้หลักการของฟังก์ชันจะทำอย่างไร ลองมาดูวิธีการนะครับเราสามารถหาค่า hk ได้นะครับถ้าเราสังเกตดูว่า h นี้มาได้ยังไงนะครับเราสามารถหาค่า hk ได้โดยใช้เรื่องของฟังก์ชันตรงนี้คือวิธีการหาค่า h ให้จับส่วนนะครับเท่ากับ0เห็นไหมครับจับตรงนี้เท่ากับ0แกนสมการมาได้ x มีค่าเป็น3นะครับ x มีค่าเป็น3 x เป็น3ตัวนี้ไอ้3ตัวนี้คืออะไรครับก็คือค่า h นั่นเองนี่ค่า k คืออะไรหลักการหาค่า k คืออะไรครับ เอาสัมประสิทธิ์ของ x ตัวบนเห็นไหมครับ หารด้วยสัมประสิทธิ์ของ x ตัวล่างในนี้ x ตัวบนนะครับมีสัมประสิทธิ์คือ3ตัวล่างสัมประสิทธิ์คือ1จับ3หาร1นะครับได้มาเป็น3แสดงว่าค่า k ได้3ในนี้ว่ายกตัวอย่างมามันลงตัวนะครับ hk อาจจะเป็นเศษส่วนก็ได้ก็แล้วแต่โจทย์นะครับ เพราะฉะนั้นหลักการเดียวกันนะครับจุดศูนย์กลางคือ hk นะครับแล้วก็รูปเป็นแบบนี้ทีนี้พอมันในเรื่องของฟังก์ชันเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ารูปเป็นรูปเอียงแบบนี้นะครับก็จะมีวิธีการนะครับถ้าเราจัดที่รูปนี้โอเคไม่มีปัญหาอะไร ดูได้เลยว่าค่าคงที่คืออะไรค่าคงที่มากกว่า0ก็เอียงตามแนวนี้ถ้าค่าคงที่นะครับน้อยกว่า0ก็จะเอียงตามแนวนี้แต่ถ้าเกิดเป็นรูปฟังก์ชันที่เราไม่อ้างตรงนี้จะทำยังไงมีวิธีการครับมาดูในเฟรมต่อไปครับ นะครับจะสรุปวิธีการนะครับว่าทำไงนะครับขั้นตอนคือเราหาค่า h นะครับโดยการจับส่วนเท่ากับ0นะครับและแก้สมการหาค่า x ออกมา x ที่ได้ก็คือค่า h นั่นเอง ขั้นที่2หาค่า k ก็คืออะไรครับในนี้ก็คือจับสัมประสิทธิ์ตัวบนนะครับสัมประสิทธิ์ของ x ตัวบนหารด้วยสัมประสิทธิ์ x ตัวล่างนะครับในนี้ก็คือ a กับ c จับมาหารกันนะครับออกมาได้ค่า k นะครับพอได้จุดศูนย์กลางเสร็จปั๊บครับไอ้ hk ที่ได้ก็คือจุดศูนย์กลางได้จุดศูนย์กลางที่ได้ไหมครับก็นำมาเขียนเส้นประ2เส้นจำได้นะครับเส้นประนั้นคืออะไรครับเส้นประนั้นก็คือเส้นกำหนดขอบเขตนั่นเองนะครับเป็นเส้นกำกับหรือว่าเส้นกำหนดขอบเขตหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่าเส้นอะซิมโทตนะครับแล้วมันจะตัดกันที่จุด HK เสมอ จำไว้นะครับว่าเส้นประที่เป็นเส้นกำกับนั้นจะตัดที่จุด HK มันจะแบ่งหน้าเป็น4ส่วน นะครับนี่ขั้นต่อไปแล้วครับคือขั้นสำคัญแหละก็คือเป็นการทดสอบนะครับเราจะไม่ใช้วิธีการเมื่อกี้นี้นะครับเราจะไม่ใช้วิธีการจัดรูปให้อยู่ในรูป x ลบ h y ลบ k เท่ากับ4ไม่เอาแล้วนะครับเราจะทำการทดสอบไงครับจริงๆการทดสอบง่ายสุดเลยครับก็คือหาจุดตัด กราฟ นะครับหาจุดกราฟที่ไหนครับก็คือจุดตัดกราฟที่มันตัดแกน y นั่นเองนะครับเห็นไหมครับทำไมหาจุดนี้ครับเพราะว่ามันหาง่ายครับแทน x เป็น0ปั๊บได้แล้วครับ b ส่วน d ได้แล้ว f 0กันแล้วครับก็คือ b ส่วน d เพราะฉะนั้นหาได้ง่ายมากแล้วดูนะครับว่าไอ้จุดเนี้ยมันอยู่ในส่วนไหนนะครับลองดูรูปภาพประกอบนะครับเช่น fx เท่ากับ 2x ลบ9หาร x ลบ3หาค่า h ได้3 k ได้2ง่ายมากเห็นไหมครับจับ x ลบ3เท่า0 x คือ3 k คืออะไร2ส่วน1ได้2เห็นไหมครับง่ายแป๊บเดียวได้ hk แล้วต่อไปจาก hk มาเขียนกราฟ นะครับได้จุดนี้เห็นไหมครับคือจุดแล้วครับ3 2ต่อไปหาจุดแล้วครับจุด0 f 0ให้ x เป็น0ปั๊บ เห็นไหมครับไอ้ตรงนี้คืออะไรครับคือลบ9ส่วน3นั่นเองเพราะนั้นจะได้อะไรครับจะได้ว่าจุดนี้คือจุดอะไรครับ คือจุดที่เราจะทำการทดสอบถามว่าจุดนี้อยู่ตรงไหนล่ะครับมันอยู่ตรงไหนในส่วน4ส่วนนี้อยู่ไหนครับก็ปรากฏว่าจุด03นั้นอยู่ไหนครับ จุด03นะครับอยู่ตรงนี้เพราะอะไรครับ พิจารณาค่า x 0 กับ 3 0น้อยกว่า3แต่ซีกซ้ายพอมาดูค่า y ไหมครับ3มากกว่า2แต่ว่าข้างบนเพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ในโซนนี้นั่นคือกราฟเนี่ยครับก็จะอยู่ในแนวนี้ครับนะครับฉะนั้นกราฟก็จะเป็นรูปสีน้ำตาลรูปนี้โอเคไหมครับง่ายไหมครับอ่ะลองมาดูนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งสมมุติว่าให้ fx เท่ากับ 3x ลบ6ส่วน x ลบ3นะครับเช่นเดียวกันหาค่าออกมา hk แป๊บเดียวเองครับได้ hk แล้วคือเท่ากับ33ต่อไปครับหาจุดตัดแกน y คือให้ x เป็น0ได้จุดตัดแกน y คืออะไรครับคือจุด02ใช่ไหมครับ พอได้02ไหมครับเราก็มาดูว่า02นี่จะอยู่ตรงไหนจะอยู่ตรง ใน ระนาบตรงนี้ตรงนี้หรือตรงนี้หรือตรงนี้นะครับก็ปรากฏว่า02ครับอยู่ด้านซ้ายของเลข3นะครับถ้าพิจารณาค่า x แล้วก็พิจารณาค่า y นะครับปรากฏว่าอยู่ด้านแหละครับด้านบนนะครับเพราะนั้นก็แสดงว่าอยู่ตรงไหนครับ มันก็จะอยู่ด้านนี้เห็นไหมครับโทษครับเมื่อกี้เป็นด้านบนครับด้านล่างนะครับ ได้จุด02นะครับเพราะฉะนั้นกราฟไงครับก็จะอยู่ในแนวนี้โอเคไหมครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของการเขียนกราฟไฮเพอร์โบลาชนิดมุมฉากนะครับทีนี้จะเห็นได้ว่าไฮเพอร์โบลาชนิดมุมฉากเนี่ยมันยังมีสิ่งที่เร้นแต่ไม่ลับอีกนะครับ